Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือคู่แข่งที่น่ากลัวของฉัน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ เรื่อง ฝังทั้งเป็น เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของสุนัขเยอรมันเชพเพิร์ด สุนัขตัวนี้มีความสามารถในการค้นหา เขาได้รับภารกิจเพื่อค้นหาคนในซากตึกถล่ม ขณะที่ทุกคนคิดว่าไม่มีใครรอดชีวิตแล้ว แต่เขากับสุนัขของเขาสามารถสร้างสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงได้ เขาเขียนถึงเรื่องราวนี้ว่า เสียงพูดจากนักข่าวหนังสือพิมพ์ที่โทรศัพท์มาถึงผมในคืนวันอาทิตย์นั้น เคร่งเครียดราวกับว่าเขากำลังใช้ความพยายามเป็นครั้งสุดท้ายอย่างหมดหวังเต็มที เร เขาพูด เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นที่เมืองโจปลิน ตอนเช้าวันนี้ โรงแรมคอร์เนอร์ทาวเวอร์สูง 9 ชั้นเกิดพังทลายลงมาเป็นกองอิฐ ที่จริงตึกหลังนี้อยู่ระหว่างการเตรียมรื้อถอนแล้ว คนงาน3คนซึ่งกำลังทำงานอยู่ชั้นใต้ดินเลยถูกฝังทั้งเป็น ผมแนบหูชิดโทรศัพท์อย่างตื่นเต้น กระแสลมปลายเดือนมิถุนายนพัดหวีดหวิวอยู่รอบตัวบ้านและยังมีเสียงดังคลืดคลาดในหูโทรศัพท์เพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนเข้าไปอีก ผมจึงตั้งใจฟังเสียงพูดในโทรศัพท์เป็นพิเศษ แต่เรายังหาศพที่ติดอยู่ในนั้นไม่พบเลย พวกเราค้นซากตึกกันมาเกือบ2 วันแล้ว เราได้ข่าวเรื่องคุณกับสุนัขของคุณ คุณต้องการให้เราไปช่วยเหลือใช่ไหมครับ ผมถามเข้าประเด็น ถูกแล้ว เขาตอบพลางถอนหายใจ นับเป็นเวลา7 ปีแล้วที่เซอร์โจเอล สุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดของผม และตัวผมตอบรับงานเช่นนี้จากที่ต่างๆทั่วประเทศ เราค้นหาผู้ที่หายสาบสูญไป บางครั้งก็สำเร็จ บางครั้งก็ไม่สำเร็จ มีครั้งหนึ่งที่ผมดีใจมากเมื่อเราติดตามค้นหาเด็กชายคนหนึ่ง ซึ่งหลงทางอยู่ในป่าทึบรัฐไวโอมิงอยู่นานถึง1 สัปดาห์ เราพบแล้วนำส่งพ่อแม่ซึ่งดีใจมากกว่าเราเสียอีก บางครั้งก็มีเรื่องน่าเศร้าสลดใจอยู่เหมือนกัน เมื่อได้รับมอบหมายให้ค้นหาศพผู้เคราะห์ร้ายจากภัยพิบัติต่างๆ เซอร์โจเอลทำงานนี้โดยวิธีดมกลิ่นและความสามารถพิเศษอื่นๆ ซึ่งผมคิดว่ามนุษย์เรายังไม่อาจเข้าใจได้ดีนัก อย่างไรก็ตาม ผมร่วมมือและพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทุกครั้งที่มีโทรศัพท์มาตามตัว โดยที่ผมไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทนอะไร นอกจากขอให้รับผิดชอบการเดินทางไปยังสถานที่นั้นๆ และอำนวยความสะดวกบางประการในการปฏิบัติหน้าที่ ผมรับหน้าที่งานอาสาสมัครนี้มาหลายปีแล้ว โดยไม่มีใครขอร้อง เพราะก่อนหน้านั้นพระเจ้าทรงช่วยชีวิตผมให้รอดจากภัยร้ายแรงบางประการ ซึ่งผมเห็นว่าวิธีการที่เหมาะสมที่จะแสดงความขอบคุณต่อพระเจ้านั้นก็คือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไป แม้ไม่อาจตอบแทนบุญคุณต่อพระกรุณาธิคุณได้หมด แต่ผมภูมิใจว่าอย่างน้อยชีวิตนี้ก็มีโอกาสบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นบ้าง ได้ครับ ผมบอกผู้สื่อข่าวคนนั้นทางโทรศัพท์ เรายินดีจะไปครับ เมื่อวางหูโทรศัพท์แล้ว ผมคุกเข่าลงข้างๆภรรยาเพื่ออธิษฐานร่วมกัน ผมทูลต่อพระเจ้าให้รับดวงวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ไป และโปรดเปร้าประโลมใจ ครอบครัวของเขา ตอนท้าย ผมทูลขอให้ทรงนำทางเซอร์โจเอล สุนัขของผมในการค้นหาด้วย ผมนิ่งคอยฟังว่าพระองค์จะตรัสอะไรกับผม ทันใดนั้นผมก็เกิดความคิดที่ชัดเจนและรุนแรง อย่างหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นว่าชายคนหนึ่งติดอยู่ใต้ซากตึกนั้น เสียงที่ก้องอยู่ภายในจิตใต้สำนึกยังดังชัดเจนว่าชายคนนั้นยังไม่ตาย ขณะที่ผมกำลังหันไปปรึกษากับภรรยาว่าจะทำอย่างไรดี กริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอรับสายก็ทราบว่าโทรมาจากสถานีตำรวจเมืองโจพลิน แจ้งให้ทราบว่าเครื่องบินจะมารับผมเช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันจันทร์ เรารอไม่ได้แล้วครับ ผมบอกเขาอย่างร้อนรน มีคนติดอยู่ใต้ซากตึกนั้น และยังไม่ตายคนหนึ่งครับ เสียงเจ้าหน้าที่โต้กลับมาว่า ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เราเชิญกลุ่มผู้เชี่ยวชาญบินมาจากฟิลาเดลเฟีย เพื่อตรวจสอบซากตึกด้วยเครื่องมือจับเสียง ตามหลักเกณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยที่สุดเครื่องหนึ่งของโลก เครื่องมือเนี่ยเอามาจากกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งสามารถตรวจจับเสียงเต้นของหัวใจ ซึ่งลึกลงไปใต้ดินถึง 10 ฟุตได้ แล้วพวกเราก็ตรวจสอบสถานที่ถึง2 ครั้งแล้ว ไม่มีทางเลย ไม่มีใครรอดชีวิตอยู่ข้างล่างนั้นได้หรอกคุณ ผมกรอกเสียงไปตามโทรศัพท์ว่า แต่ผมเชื่อมั่นว่ามีนะครับ เขาพูดสวนกลับมาว่า อะไรทำให้คุณเชื่อมั่นขนาดนั้น ผมอธิษฐาน เสียงด้านโน้นเงียบไปสักครู่หนึ่ง ในที่สุดเขาก็พูดว่า เอาละ หากว่าคุณเต็มใจที่จะช่วยค้นหาซากศพตามข้อเท็จจริงที่เรามีอยู่แล้วก็ตกลง แต่ว่าผมรีบพูดว่า นี่คุณ เราเสียเวลาพูดกันมานานมากแล้ว ถ้าคุณต้องการเรา เราก็จะไป แต่ผมมีผู้ร่วมงานไปด้วยอีกท่านหนึ่ง ผมเชื่อแน่ว่าเขาคงไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนัก แต่เขาก็บอกผมด้วยเสียงเรียบๆว่าวันรุ่งขึ้น เครื่องบินจะมารับผมที่สนามบิน เขตเซนต์หลุยส์ ขณะที่เครื่องบินบินฝ่าเข้าไปในพายุฝน ซึ่งกำลังกระหน่ำอยู่ทางตอนกลางของรัฐมิสซูรี เซอร์โจเอลนอนสงบอยู่แทบเท้าของผม ผมมองสุนัขตัวโปรดอย่างรักใคร่ มันเป็นสุนัขพันธุ์เชพเพิร์ดตัวใหญ่ ขนดำ แซมน้ำตาล ผมเลี้ยงมันตั้งแต่เด็ก เป็นเวลาหลายปีที่ผมฝึกมันมากับมือ เริ่มจากหัดคาบกิ่งไม้จนกระทั่งสามารถค้นหาคนที่แอบซ่อนอยู่ในที่ต่างๆ ตั้งแต่ซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำจนถึงที่เก็บของท้ายรถยนต์ ผมก้มลงใช้มือขยี้บนแผงคอของเซอร์โจเอล ดวงตาฉลาดแสนรู้สีน้ำตาลของมัน เงยหน้าขึ้นสบตาผม ส่วนพวงหางก็กระดิกฟาดพื้นไปมา เวลาสุนัขดีใจหรืออารมณ์ดี มันจะกระดิกหาง การกระดิกหางจึงเปรียบเหมือนการยิ้มของคน สุนัขก็เหมือนกับสารพัดสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น ผมเชื่อว่าพระองค์ทรงสร้างสุนัขขึ้นมาอย่างมีจุดประสงค์ คือให้เป็นเพื่อนและคอยช่วยเหลือมนุษย์ เราจะต้องหาเขาให้พบนะไอ้หนู ผมตบหัวที่ค่อนข้างใหญ่ของเซอร์โจเอลเบาๆ พลางอธิษฐานในใจเงียบๆ ให้ชายผู้เคราะห์ร้ายนั้นรอดตาย เขาติดอยู่ใต้กองอิฐนั้นได้2 วันแล้ว เราไปถึงเมืองโจพลิน เป็นเวลาค่ำพอดี สภาพที่ตึกพังทลายลงมา เป็นภาพที่น่ากลัวเหลือเกิน กองอิฐหักกับชิ้นส่วนแท่งคอนกรีต และเศษเหล็กที่กองเป็นภูเขาเลากา สูงถึง 60 ฟุต ปรากฏให้เห็นลางๆ อยู่ในความมืด ท้องฟ้ามืดสลัว ฝนตกพรำๆยังไม่ขาดสาย แสงจากดวงไฟสปอตไลท์ขนาดยักษ์ หลายดวงสาดส่องไปที่ซากปรักหักพัง บนพื้นที่ตึกสี่เหลี่ยม ซึ่งรถตักดินกำลังทำงานอยู่ คนงานหลายคนกำลังตักเศษอิฐเศษปูนด้วยพลั่ว บางคนตัดชิ้นส่วนคานคอนกรีตด้วยเครื่องสว่านลมไฮดรอลิก เสียงเครื่องคอมเพรสเซอร์ และเครื่องปั่นไฟดังกระหึ่มอยู่ตลอดเวลา ทางอีกฟากถนน ตำรวจกำลังกันคนกลุ่มใหญ่ที่มามุงดูเหตุการณ์ เราถูกนำไปในรถพ่วงขนาดใหญ่ของหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยอย่างเร่งรีบ เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่เทศบาล ซึ่งมีสีหน้ากังวล รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญในการทำลายหรือถอนตึก บนโต๊ะมีแผนผังขนาดใหญ่ของอาคารกางอยู่ พวกเขาได้ชี้ไปตามจุดต่างๆ ซึ่งเราเริ่มหาศพได้ ผมสั่นศีรษะพลางพูดว่า ผมเชื่อว่าเราจะต้องค้นหาชายที่รอดชีวิตอยู่คนหนึ่ง พวกเขาพากันจ้องผมเป็นตาเดียว เรากำลังเสียแรงงาน เสียเวลา และเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องที่เราไม่รู้แน่ชัดนะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทำหน้าเบ้ ผมพูดกับเขาว่า สำหรับผมแล้ว ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องลมๆแล้งๆ ผมเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ผมพูดออกไปในขณะที่เซอร์โจเอลนั่งเงียบๆอยู่แทบเท้าผม ชายคนหนึ่งกำลังจะขัดจังหวะสนทนา แต่ผมไม่ยอมเปิดโอกาส ผมพูดต่อว่า เอาละ เริ่มงานกันเลยดีไหมครับ ก่อนอื่น ผมขอให้ปิดเครื่องปั่นไฟ และเครื่องคอมเพรสเซอร์ทั้งหลายเสีย เราต้องการให้มันเงียบที่สุด ขณะนั้นเป็นเวลา1 ทุ่มของคืนวันจันทร์ ผมและเซอร์โจเอลเริ่มปฏิบัติงานท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัด ฝนปนหิมะที่ตกลงมาบนร่างกายเย็นเฉียบ บาดเนื้อบาดตัวเรา ทั่วบริเวณมืดสนิท เมื่อปิดไฟลง ความเงียบสงัดน่าพรั่นพรึงใจครอบงำบริเวณซากปรักหักพัง ซึ่งดำทะมึนอยู่ในความมืด ขณะที่เราปีนป่ายขึ้นไปก็ได้กลิ่นฉุนๆของอิฐปูนเก่าๆ และสนิมเหล็กอบอวนติดจมูก เราเริ่มค้นหาจากมุมทิศใต้ของตัวตึก ผมอธิษฐานขอการทรงนำและกระตุ้นเซอร์โจเอลว่า มาเถอะไอ้หนู ผมเน้นเสียงว่าช่วยกันค้นหาเขาให้พบนะ จมูกที่ไวต่อกลิ่นของมันซอกซอนไปตามซากตึกอย่างถี่ถ้วนเพื่อดมกลิ่นหาร่องรอยของคนที่ถูกฝังลึกอยู่ข้างล่างนั้นผมนำสุนัขค้นไปเรื่อยๆอย่างช้าๆและทั่วถึงตลอดเวลาผมพยายามกระตุ้นและคอยให้กำลังใจเซอร์โจเอลในการค้นหาคนอื่นๆเดินติดตามมาข้างหลังขณะที่เราค้นหาด้วยวิธีการของเรา ฝนลงเม็ดหนักขึ้นขณะที่เรากำลังตะกายป่ายปีนไปบนกองอิฐและเศษไม้กรอบหน้าต่างผมคิดถึงลูกชายและลูกสาวตัวเล็กๆของผมป่านนี้คงนอนหลับอบอุ่นสบายอยู่บนเตียงแล้ว นักข่าวคนหนึ่งซึ่งร่วมกลุ่มมากับกลุ่มของเราถามขึ้นว่าหมาพบอะไรบ้างไหมครับ ชายคนหนึ่ง ถ่มน้ำลายลงบนพื้นพลางสั่นหัวแทนคำตอบ จนกระทั่งเวลา 22 นาฬิกาฝนก็ยิ่งตกหนักขึ้นทุกที กลิ่นอายของความตายลอยกรุ่นอยู่ในความมืดรอบตัวผมความสิ้นหวังได้แทรกซึมเข้ามาในใจของผมเช่นเดียวกับน้ำฝนที่กำลังไหลซึมลงไปในคอเสื้อจนกระทั่งเปียกโชกในขณะนี้ และการตั้งข้อสมมติฐานทั้งหมดของผมอาจจะผิดก็ได้ความจริงแล้วอาจจะไม่มีใครรอดชีวิตเลยจิตใจทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันแต่ความคิดว่ามีคนรอดชีวิตนั้นดูเหมือนจะชัดเจนกว่าเซอร์โจเอลหันมามองผมด้วยดวงตาสีน้ำตาลของมันคล้ายจะถามว่าจะเอายังไงต่อไปดี มาเถอะน่าไอ้หนูผมบอกมันอย่างกระปรี้กระเปร่า และเกิดความมั่นใจมากกว่าทุกครั้งคืนนี้เราจะต้องหาเขาให้พบจนได้ เราเดินย่ำปีนป่ายไปบนซากปรักหักพังอย่างทุลักทุเลเพราะความลื่นจากน้ำฝน ค้นหาเลาะไปตามแนวผนังตึกทุกด้านน้ำฝนไหลนองเจิ่งไปทั่วกองเศษอิฐเศษปูนเหล่านั้น ผมยังสงสัยในใจ ว่าสภาพเลวร้ายเช่นนี้เซอร์โจเอลจะหาอะไรพบได้อย่างไร เราตรวจค้นไปเกือบรอบบริเวณตึก เวลาผ่านไปได้3 ชั่วโมงแล้วนับตั้งแต่เริ่มต้นมาผมพอจะรู้สึกถึงบรรยากาศความสิ้นหวังได้จากเสียงคำรามสบถ และเสียงบ่นพึมพำของพวกที่ติดตามเรามาน้ำฝนกระฉอกเข้าไปในรองเท้าบูทของผมส่วนขนของเซอร์โจเอลก็เปียกปอนไปหมดเช่นกัน หาเขาสิไอ้หนูเร็วเข้าผมเร่งเร้าสุนัขตัวโปรดผมนึกถึงภาพคนที่ถูกฝังเกือบ3 วันใครจะทนได้ถึงขนาดนั้นเชียว ทำให้ผมคิดไปถึงพระคริสต์ซึ่งถูกตรึงบนไม้กางเขนและถูกฝังในอุโมงค์ถึง3 วันและคิดเพลินไปจนเดินสะดุดเซอร์โจเอลเข้าเซอร์โจเอลหยุดอยู่ตรงรอยแยกเป็นแนวยาวที่ผนังตึกมีอะไรเหรอไอ้หนูผมถามร่างใหญ่โตของมันเริ่มมีอาการสั่นเริ่มใช้เท้าหน้าตะกุยดินอย่างแรงนั่นแสดงว่าเซอร์โจเอลพบอะไรบางอย่างเข้าแล้วมันเริ่มวิ่งกลับไปกลับมาตามแนวผนังตึกนั้นเสียงเห่ากระโชกถี่ๆยังมีชัยของมันดังก้องขึ้นในความมืดสงัดของราตรีผมหันไปหากลุ่มผู้ติดตามและชี้ไปทางกองเศษอิฐที่เปียกโชกพร้อมตะโกนว่า
เขาอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ
พวกเขาหันไปตะโกนบอกต่อๆกัน แล้วรีบไปเอาเครื่องมือตรวจจับเสียงมาตรวจตรงจุดนั้น เจ้าหน้าที่ฟังอยู่เป็นเวลานาน แล้วก็เงยหน้าขึ้นพลางสั่นศีรษะบอกว่า ไม่มีอะไรอยู่ใต้นี้หรอกครับ แต่ขณะนั้นเองเซอร์โจแอลก็ไปยืนอยู่ข้างๆเจ้าหน้าที่คนนั้น และแสดงอาการตื่นเต้นยิ่งขึ้น นี่คุณ ผมตะโกนพลางหันไปถามคนอื่นๆ ผู้ชายคนหนึ่งติดอยู่ข้างล่างและยังไม่ตาย เราจะนิ่งเฉยอยู่ทำไมถ้าพวกคุณไม่เริ่มลงมือขุดเดี๋ยวนี้ เราทุกคนต้องรับผิดชอบการตายของเขานะ คำพูดของผมได้ผล พวกเขาชะงักไป หันไปปรึกษากันสักครู่ แล้วก็สั่งรถปั้นจันพร้อมกับเครื่องมือ ขุดเขาขึ้นมาทันที เครื่องปั่นไฟทำงาน แสงสปอตไลท์ แรงเทียนสูงส่องสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ อิฐก็แล้วก็เล่ารวมทั้งเศษอิฐเศษไม้ ถูกโยนออกจากกองซากตึกอย่างระวัง ขอให้เจ้างั่งนะรู้ด้วยเถอะว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบ่นพึมพำอย่างไม่พอใจ ขณะกำลังขับรถยก ดึงแท่งคอนกรีตออกมา1 ชั่วโมงผ่านไป เราขุดหลุมกว้างลึกลงไปได้10 ฟุตแล้ว ทันใดนั้นเอง แรงพลั่วจากรถตัก ทำให้เกิดรอยแยก ซึ่งมองลงไปเห็นบริเวณที่เคยเป็นห้องโถงของโรงแรม เซอร์โจแอลกระโดดลงไปตรงปากรอยแยกทันที และเห่ากระโชกเสียงดังลั่น มีใครอยู่ข้างล่างนั่น ผมพูดด้วยความมั่นใจ ทุกคนนิ่งฟัง ทันใดมีเสียงแหบแผ่วของคนดังขึ้นมาจากข้างล่าง ชั่วขณะนั้นทุกคนนิ่งงันด้วยความตื่นเต้นแทบไม่หายใจ จากนั้นก็มีเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจตามมา เมื่อฝูงชนที่คอยเฝ้าสังเกตการดูการปฏิบัติการอยู่อีกฟากหนึ่งของถนนรู้ข่าว ก็พากันส่งเสียงอื้ออึงดังลั่น ท่อผ้าใบส่งน้ำ ท่ออากาศและโทรศัพท์ติดต่อ ถูกหย่อนลงไปทางรอยแยกนั้นอย่างรีบด่วน ผู้เคราะห์ร้ายติดอยู่ในซากอิฐลึก จากรอยแยกนั้นลงไปอีก6 ฟุต พวกเจ้าหน้าที่โยนเศษอิฐเศษปูนออกไปทีละก้อนอย่างรวดเร็วด้วยความระมัดระวัง การช่วยชีวิตดำเนินไปตลอดคืน จนกระทั่งเวลา 14:30 น.ของวันรุ่งขึ้น ร่างอันอ่อนปวกเปียกมีฝุ่นพอกหนา แต่ยังมีลมหายใจอยู่ ถูกลากออกจากหลุมมรณะนั้น และนำส่งโรงพยาบาลทันที อัลเฟรด ซัมเมอร์ อายุ 30 ปี คือชายคนนั้นที่ถูกฝังอยู่ใต้ซากตึก เขารอดตายมาได้ เพราะมีท่อนเหล็กขนาดใหญ่โก่งงอ เป็นคานกันไว้เหนือตัวของเขา และกลายเป็นโพรงสูง 18 นิ้ว ยาว 30 ฟุต เขาคลานกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น และการเคลื่อนไหวนี้เองทำให้เซอร์โจแอลซึ่งอยู่เหนือตัวเขา 16 ฟุต จับเสียงได้ 2 สัปดาห์ต่อมา ผมกลับไปที่เมืองโจพลินอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเยี่ยมเยียนอัลเฟรด ซัมเมอร์ ชายผมดำร่างบาง ซึ่งได้รับบาดเจ็บกระดูกเชิงกรานแตก และซี่โครงหักไป3ซี่ ขณะนี้เขากำลังหายเป็นปกติแล้ว ผมมอบพระคัมภีร์เล่มหนึ่งที่มีชื่อของเขาพิมพ์ไว้ที่ปกเป็นของขวัญ เขาบีบมือผมแน่นขณะที่เขานอนอยู่บนเตียงคนไข้ เขาสารภาพด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า
คุณรู้ไหม ผมเป็นคนไม่เชื่อพระเจ้า แต่เมื่อผมติดอยู่ในโพรงข้างล่างนั้น ผมไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้ ถ้ามีใครสามารถช่วยชีวิตผมออกมาได้ ผมรู้ว่าความช่วยเหลือนั้นจะต้องมาจากพระคริสต์นั่นเอง
วันนั้นเองผมสอนเขาถึงวิธีการใช้พระคัมภีร์ และเราก็อธิษฐานด้วยกัน นับว่าเป็นแผนการของพระผู้เป็นเจ้าแท้ๆ ที่ทรงช่วยชีวิตของชายผู้นี้ไว้ และเดี๋ยวนี้เขากำลังจะพบกับความหมายของถ้อยคำในพระคัมภีร์ด้วยตัวของเขาเอง คุณผู้ฟังครับ เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักและการช่วยให้รอด เหมือนดังพระคัมภีร์สดุดีที่บอกไว้ว่า เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพระองค์จากมัจจุราช พระองค์ทรงช่วยกู้เท้าของข้าพระองค์จากการล้มมิใช่หรือ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในความสว่างแห่งชีวิต อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสดใสในพระพรของพระเจ้านะครับ